You Live สัปดาห์นี้นะครับผมเราขนความสนุกมาเพียบเลยครับ
วันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคมนี้นะครับผมพบกับ Special Talk และ Live Show แค่หันมาจาก Split พร้อมทั้ง MV แค่หันมาจาก Split ที่แรกในโลกเลยครับ
เรื่องเธอกับเขาเป็นอย่างไร แค่อยากรู้ในวันที่ใจของเธอที่มีแต่น้ำตา วันที่เธอไม่มีใคร แค่ขอให้รู้ว่าแค่หันมา
ถูกต้องแล้วครับพุธที่ 15 พฤษภาคมนี้นะฮะ พบกับ Special Talk นะฮะ แล้วก็ Live Show จาก Lego Project นะฮะ รวมถึงชม MV เพลงเพื่อนพร้อมกันนะครับผมที่แรกก่อนใครจากวันในโลกครับ
ผูกพัน จะไม่ลืมกัน หากว่าเธอเจ็บฉันก็เจ็บเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน
และวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคมนี้นะครับผม You Live Back to School นะฮะ เราจะมาเปิดเพลงน่ารักน่ารักเกี่ยวกับโรงเรียนนะฮะ ต้อนรับการเปิดเทอมนั่นเองครับ
You Live สดทุกวันมันทุกเกม
ทางช่อง You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
รักเพลงรัก You Channel
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง